กลับมาอยู่กันใน All Star Tower Defense นะครับ เส้นทางการปั้นลูฟี่ 7 ดาวยังดำเนินต่อนะฮะ ขอบคุณหลายๆคอมเมนต์นะฮะที่แนะนำวิธีการเล่นเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่ได้ติดนะครับก็ <laughs> คือมันมีคูณ 2 พอดี จริง ๆ วันนี้เนี่ยตอนแรกผมเลเวล 41 นะฮะ แล้วก็พอดีว่ามันมีคูณ 2 อีเวนต์พอดีนะครับ คูณ 2 XP แล้วผมไปเล่นในโหมดที่เป็น Extreme นะครับ ในด่านที่พอจะเล่นได้อยู่ มันได้ XP เยอะนะฮะ เลเวลก็เลยมาเร็ว และชิ้นส่วนต่างๆในการอัปเกรดลูฟี่ 7 ดาวนะฮะ อยู่ใน World 2 ใช่ไหม World 2 อันนี้อีก2เลเวลฮะ เราจะมาเก็บได้ แต่หลายๆคนก็บอกว่าต้องใช้อะไรนะตัวละครจาก One Piece เท่านั้นใช่ไหมถึงจะสู้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเตรียมตัวหนึ่งนะฮะ ในการเอาไปใช้สู้ใช้ฟาร์ม ยังไม่ได้ลูฟี่ 7 ดาวแต่ว่ามากลายร่างตัวนี้ก่อน หนวดขาวนะฮะ เราสามารถ EVO ได้ ในตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าไปฟาร์มพวกนี้มาเล่นจากด่านปกตินะฮะ ดูจากพลังต่างๆนะฮะ พอ EVO แล้วเรียกว่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะฮะ เริ่มต้น damage ปกติจาก 34 นะครับ ไปเริ่ม 4,900 นะฮะ ในร่างที่ EVO แล้ว ระยะ 13 ไป 25 นะครับ อันนี้เวลา cooldown 3 วิ อันนี้ 5 วิ ใช้เวลานานขึ้นเล็กน้อย ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ 450 เริ่มต้น 650 ผมงงทางตลอดเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> วิ่งในนี้งงทางตลอด เลเวล 100 นะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะฟาร์มนานกว่านี้เพราะว่า 41 ก็คือใช้เวลาเล่นก็ ทั้งคืนอะวันนั้น แต่ว่ามันเป็นเลเวลแรกๆไงมันก็ขึ้นง่าย เลเวลหลังๆเริ่มไปยากนะฮะ แต่พอมีคูณ 2 เล่นในโหมด Extreme นะฮะ เล่นในโหมดยากขึ้น XP ได้เยอะขึ้นนะครับ นี่โหมด Extreme มันด่านแรกๆอยู่ มันยังผ่านได้ ไม่มีปัญหา ผมใช้เจนอสเป็นหลักเลย เพราะว่าเจนอสยิงไกลแล้วก็ พออัพไปสูงๆแล้ว damage เขาเพิ่มเยอะนะฮะ แต่ว่ามันจะมีขั้นหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นการยิงเลเซอร์ เวลา cooldown มันจะเพิ่มขึ้นไปด้วย ซึ่งไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมจะอัพถึงขั้นที่เขายังยิงเร็วได้อยู่ วางประมาณ 4-5 ตัวก็พอจะเคลียร์ด่านได้แล้วนะฮะ เนี่ยฮะเจนอสนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไป damage ไป 5,000 แต่ว่า cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 4 วินะครับ แต่ว่าเป็นการยิงแบบ auto beam ปล่อยพลังแสง อ่ะ ลองวางหนวดขาวสักตัว หนวดขาวผมยังไม่ได้ดูเลยนะฮะ วางสักตัวหนึ่ง อัปเกรดขั้นแรกใช้ 330 โอ้ ใช้เงินน้อยนะ เพิ่มแต่ระยะการโจมตี อันนี้เป็นการเพิ่ม damage ด้วยแต่ว่า cooldown เพิ่มขึ้น ระยะเพิ่มขึ้นด้วย ใช้พลังใช่ไหม ผมมองไม่เห็นนะเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์ไหมเนี่ย อ๋อ เป็นการปล่อยคลื่นมาเหรอ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงพอไหมเจนอสมาวางเพิ่ม เป็นสุดท้ายละ อ๋อ ตรงนี้ก็โจมตีได้ เรียบร้อย มา เรามาอีโวนะฮะ หนวดขาว ในร่างกลายนะครับ ต้องใช้อะไรเพิ่มไหม ใช้เงินใช้อะไรหรือเปล่า นี่ Omega Rare หนวดขาวร่าง final เป็น Cloud แต่ว่าอ๋อเป็น summoner อีกหนึ่งเลเวลเราจะได้ไปเก็บ item ในการทำลูฟี่7ดาวกันนะฮะแต่ว่าต้องมา6ดาวก่อน cooldown เท่าไหร่นะ cooldown 5วิ ใช้อาวุธนะฮะแล้วก็ปล่อยพลังไปเป็น quake ใช่ไหมแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวไปฮะแล้วที่ summon คือต้องรอ หรือเปล่า ตอนนี้ damage 10,000นะฮะ อัปเกรดอีกขั้นเป็น 20,000 ครับ นี่อีกขั้นหนึ่งฮะไป 30,000 แล้วก็ cooldown เพิ่มขึ้น แต่ว่าเป็นการใช้เป็นการ earthquake แผ่นดินไหวครับ มา 8,000 damage 30,000 แล้วก็เปลี่ยนท่าครับเป็น earthquake นี่ มันก็คล้ายๆเดิมนะ <laughs> แต่เหมือนจะโจมตีแบบโดนเป็นกลุ่มมากขึ้นนะครับ อาเจนอตอ๋อนี่ไงมาแล้วคลื่น จะมาเมื่อไหร่อ่ะ สุ่มมาเหรอ หรือว่ามาตอนท้าย มันไม่เหมือนที่แบบ spawn unit ขึ้นมาใช่ไหมอันนั้นคือมาเรื่อยๆ แต่อันนี้คือเป็นคลื่นนะฮะ มากวาด Wave สุดท้าย เรียบร้อยฮะ100หรือยังเลเวล100แล้วเรียบร้อย world ที่2ใช่ไหมฮะ ในการฟาร์ม <laughs> มาแล้วจริงๆเนี่ยผมชอบความสว่างของ map นี้นะ map Adventure มันค่อนข้างมืดนะฮะต้องทำให้มืดเอฟเฟกต์จะได้สวยมั้ง อาจจะอย่างนั้น มันมืดเกินไปอะบางทีมองอะไรไม่เห็นเราต้องเล่นตรงไหนเนี่ย มีระบบเครื่องประดับด้วย เฮ้ยน่าสนใจ My Farming Material Material Craft หรือว่าใช้ gem craft ก็ได้ อย่างนั้นหรือเปล่า ผมมี gem อยู่ 3,900 เดี๋ยวค่อยว่ากันต้องดูก่อนว่าอันไหนคุ้ม อันไหนใช้งานยังไง Boss Shop คืออะไรอ่ะ อันนี้ใช้โกในการซื้ออันนี้ใช้ gem อันนี้น่าจะต้องเสีย Robux นะฮะ ซื้อไหมลองซื้อดู ซื้อแล้ว ซื้อกับอะไรอ่ะ ซื้อแล้วซื้อกับอะไร ยังไงไม่เข้าใจ ไปดีกว่า ที่ฟาร์มที่ฟาร์มที่ฟาร์ม Play Adventure ตรงนี้ตรงนี้ อือฮึ มันต้องใช้ unit ของ One Piece อย่างเดียวเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเกมก็น่าจะเตือนเองว่าอะไรยังไงด่านยากไหม ฐานเราอยู่ตรงนู้น ศัตรูมาจากตรงนี้ นี่ไงลูฟี่ ลูฟี่เกห้า อ๋อจริงด้วย ต้องวางเฉพาะ จากอีเวนต์นี้เท่านั้น <laughs> คือมันขึ้นตรงนี้อยู่ก็จริงแต่ว่าใช้ไม่ได้ฮะมีมาหลายแบบเลยฮะ Explosive Armor โอ้โหมีใส่เกราะมีเป็นธาตุต่างๆมีระเบิดมีแบบอะไรก็ไม่รู้มาเต็มเลยแล้วเลือดไม่ใช่น้อยๆด้วยตัววิ่งเร็วก็มี มีทุกชนิด Cloner โคเนอร์แอร์โอ้ต้องไปอันนี้ใหม่ฮะต้องไปตั้งทีมใหม่ นี่คือ damage ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ damage เบามาก ไม่ใช่ด่านง่ายๆฮะ ต้องมีตัวเก่งๆอ่ะ เรามีตัวจากวันพีชที่เป็น5ดาว5ดาวผมว่าก็น่าจะยังไม่พอนะ คงต้องไปอีโวก่อนถึงจะมาสู้ตรงนี้ได้เริ่มเล่นใหม่นี่คือตามเกมยากมากเลยทั้ง2เกมเลยนะฮะ ต้องเลเวลถึงก่อนแล้วก็ตัวละครคือต้องฟาร์มมาประมาณหนึ่งต้องอีโวก่อนน่ะถ้าไม่อีโวน่าจะสู้ยากฮะ อันนี้มี S 5ดาวนะฮะ ในแพ็คนี้ โอเคมา summon หน่อย5ดาว โอ้5ดาวจริงด้วยแต่มันต้องสีแดงอ่ะ นี่ไง ไม่ใช่ S Swordman Swordman Humble Swordman นักดาบผู้อบอุ่น โอ้โห5ดาวอีกแล้ว สีแดงไม่มาเลยสีแดงสีแดง มาตัวเดียวทันจิโร่ โอ้โห อ๋อคนละเรื่องกันนะ แต่แบบนี้ออกง่ายกว่า map นู้นนะ <laughs> map นู้นครั้งที่แล้วคือโอ้โห mythic ไม่ออกเลยฮะ สีแดงตัวเดิมครับ ทำไมต้องซ้ำด้วยเนี่ย summon ตรงนี้ได้6ดาวด้วย เฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่วันพีชอ่ะ ทำไมแอนิเมชันไม่เหมือนกัน ultra rare หมดเลยฮะ โอ้ mega rare เมื่อกี้คืออ๋อ5ดาว5ดาว เมื่อกี้คือ5ดาวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เผื่อ6ดาวมา โอ้5ดาวอีกแล้วตัวเดิมคือถ้าเกิดได้มาแบบนี้คือเราไม่ต้องอันนี้เลยใช่ไหม ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไปอีโว มาแพ็คนี้ S ยังไม่มา S ไหนต้องมานะ สีแดงสีแดง โอ้โหได้แล้ว เย้ นารูโตะมาอีกซารุโตะซารุโตะ อ่ะเรียบร้อย S ถ้าเกิด EVO ใช้ อ๋อโอเคเขาบอกที่ drop อยู่นะฮะต้องไปสู้ตามนี้ อ๋อแสดงว่าผลนี่คือจะเป็นด่านที่ไม่ใช่ด่านแบบนี้ไม่ได้เป็นด่านเนื้อเรื่อง ถ้าตัวละครเนี่ย drop จากด่านเนื้อเรื่อง โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ